ขอขอบคุณสปอนเซอร์เสี่ยต้นแม่กองแมคโครซิ่งรับขุดรับถมผมจัดให้ สนใจติดต่อว่าจ้างงานได้ที่ด้านล่างลิงก์นี้ได้เลยนะครับ Mazda RX 7 กำลังจะกลับมาในเร็วๆนี้ครับ ล่าสุดครับได้มีภาพ render หลุดออกมาครับว่าอาจจะมีแนวโน้มครับว่า Mazda RX7 จะได้นำกลับมาจัดจำหน่ายอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งรูปลักษณ์ภายนอกอาจจะสืบทอดจากการออกแบบแนวคิด Mazda RX Version และจะเป็นการออกแบบที่ดุดันโดยมีหน้าที่ยาวขึ้นครับ ส่วนหลังคาด้านหลังจะสั้นลงฮะ ส่วนสำหรับ RX7 จะกลับมาขายจริงหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ได้ยืนยันนะครับ แต่หากอาจจะเป็นมุมมองฮะว่าอาจจะฟื้นขุมพลังโรตารี่ เราต้องมารอติดตามกันอีกทีหนึ่งครับว่าขุมกำลังเครื่องยนต์โรตารี่จะกลับมาไหม แต่ถ้ากลับมารูปร่างหน้าตาอาจจะประมาณนี้ครับ ซึ่งรูปแบบตัวถังครับอาจจะมีความสวยงามที่สร้างขึ้นโดยศิลปินดิจิตอลในต่างประเทศครับ โดยมีการโชว์ภาพดังกล่าวครับว่ามีความสวยงามตามยุคสมัยนั่นเองฮะ ส่วนด้านหน้าอาจจะคล้ายๆกับ Ferrari 812 Superfast นั่นเองครับ หรืออาจจะใกล้เคียงกับ Ferrari 812 Superfast นั่นเองฮะ ซึ่งเราก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่าตำนานเครื่องยนต์อย่างเครื่องโรตารี่ที่มีขนาดน้ำหนักที่เบาแต่มีขุมพลังที่รุนแรงจะกลับมาฟื้นตำนานอีกหรือไม่นะครับ ต้องมารอลุ้นกันฮะ และทุกท่านนะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับรถยนต์ Mazda RX7 รุ่นใหม่ ถ้าเกิดมีการผลิตออกมาจัดจำหน่ายจริง แล้วถ้าเกิดรูปร่างหน้าตาอาจจะคล้ายๆกับภาพ render ภาพนี้รุ่นนี้ทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจะจบปิดคลิปนี้ไปครับ ขอความเมตตากดไลค์กด Subscribe ช่อง Motor Earth ด้วยนะครับ ขอกราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ